อันนี้เป็นโพ โพขี้นกโพขาวโพหางสั้น โพเงิน ที่เรียกโพเงินเพราะมันเป็นสีเงินนะคุณมด
ครับผม
ก็เลยเรียกโพเงิน โพเงินต้นนี้ฐานก็ประมาณสักกี่เซนหกสิบ ห้าสิบ
ใหญ่อยู่อะครับ
ฐานห้าสิบเซนครับ ห้าสิบหกสิบเซนแต่ถ้าฐานล่างนะถ้าฐานบนตรง ตรงเอวตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเซนเฉพาะฐานแล้ว แล้วตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาทำเป็นเล่นนะไม้ ไม้ขี้นกนี่นะ
ครับ
จบมาก็ราคาไม่แพงแต่ว่าก็เอาเรื่องนะ
ครับ
หลักหมื่นนะครับหมื่นแน่นอนกว่าจะจบโหสวยด้วยทำเรียว เอานะครับคุณมดคุณสมบัติรากสวยนะโคนผายปลายเรียวนะเนี่ยทำปลายเรียว
ครับ โหต่อเขียงมาตลอดเลยอาจารย์
เออต่อเขียง
ตั้งแต่เขียงหนึ่งเลย
เออตั้งแต่หนึ่งสองหนึ่งสองสามสามหลังนะครับ
ที่ ครับ
หนึ่งสองสามหลัง เดี๋ยวจะมีสี่หน้าห้าหน้าหกหลังตั้งยอดเพราะอะไรเปล่า
ครับ
เพราะโครงสร้างมันใหญ่มันจะต้องขึ้นเป็นเมตรครึ่งแล้วผมว่า คนที่จะ เอาไปเลี้ยงต่อจะต้องใส่กระถาง ห้ามลากลงพื้นเพราะมันจะยึดบ้านเรา
ครับผม
แต่สวยแน่นอนร่มโพร่มไทร
ครับ
นะจองไว้นะครับใครสนใจต้นนี้เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะผิวสวยมากโพหาวไอโพ โพขี้นกหรือโพขาวโพเงินเดี๋ยว
ข้างในข้างในเขามีหินนะนะอาจารย์แต่เขาอมไปหมดแล้ว
นะ อ๋อมีหินอมมิดแล้ว เนี่ยสร้างหนึ่งเป็นเป็นหลังแล้ว แล้วไม้ชนิดนี้แก้ได้แก้ไขได้
เจาะร้อยง่ายเลยครับ
เจาะร้อย อ่าติดตาก็ได้
ครับ
ผมก็ติดตาเสียบยอดเอา เออไม้ชนิดนี้น่าสนใจนะครับผมก็ลองทำแต่ว่าเป็นไม้ตาสลับสร้างไม้โครงสร้างใหญ่นี่มันกำหนดทิศทางของกิ่งได้ง่าย ง่ายกว่าไม้เล็กไม้เล็กเนี่ยผมศัลยกรรมตลอดเลยครับ
ครับ
นะ เนี่ยมันตะปุ่มตะป่ำสำหรับท่านที่ชอบลองดูลองดู นะ ก็โพนี่แหละ นะใครสนใจโพเสาไฟฟ้านี่แหละ
<laughs>
ที่โตโน่ไปขุดเสาไฟฟ้าไปแคะตามเสาไฟนะครับคุณมดนะ
ครับผม
เอาละ